โอเคจ้า พาตุ๊กมาต่อที่เมอร์เมดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ โอ้โห วันนี้สวยมากเลยค่ะ
เอาถ่ายแบบตั้งให้หน่อยนะ
แบบตั้งเหรอ ตรงไหนล่ะคะ
ไปยืนที่ร่มอ่ะ
โอ้ นี่คือความงามของร้านอาหารเมอร์เมด มีกระเช้าบนต้นไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อยู่ที่ พระตำหนักเนาะค่ะ
หัวฟูมากเลยเธอ ทำไมน้ำมันลง
โอ้เป็นกระเช้ารังนกเนี่ยดูสิ อยู่ในโบชัวรู้สึกว่าต้องเสียเงินด้วยคนที่นั่งกระเช้าอ่ะนะ
หาที่นั่ง
ไม่ใช่ถ่ายภาพนะ เป็นวิดีโอนะคะ
จ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ ย่างเข้าไปข้างในกันเด้อค่ะเด้อ โบชัวมา
ใช่ค่ะใน2,000ลูกค้าคือลูกค้าจ่ายก่อนเป็นค่า voucher ค่ะ แล้วก็ลูกค้าทานอาหารก็รวมอยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ทานอาหารทานเครื่องดื่ม
นั่งกระเช้านี่จ่าย2,000นะคะเพื่อนๆ
ลูกค้าหลบ
ขอโทษนะคะ อุ้ยนี่สระว่ายน้ำเหรอ
ใน 2,000ก็คือรวมค่าอาหารค่าเครื่องดื่มค่ะจะเป็นโซนข้างหน้าถ้าเป็นเบาะสีน้ำเงินก็คือ1,000
ว้าว
บาท
อ๋อ โอเคนี่คือข้างในบาร์นี่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๊กจะดื่มกาแฟค่ะ โอเค ตุ๊กหาที่นั่งเลยค่ะ สวยทุกที่เลยค่ะ ดื่มเรามาแล้ว ไปแต่หมองแพงๆปิดท้ายรายการด้วยเค้กสวยๆ เดี๋ยวเราทายเค้กกันงามค่ะ
เค้กสวยอ่ะ